ที่ผมจะเป็น
นั่นดิพี่ต้อง พูดก่อนหรือเปล่า
ชัดเจน
พี่แพทไปไหน
พี่เอสทำผมเหรอ
โอ้ไม่
น้องแพทเจอศพที่ไหน
หนูเจอที่ด้านขวาตรงหนูไม่เห็นน้ำมันไฟดับอ่ะหนูกด
ขวาตรงไหนขวาบนขวาล่าง
ที่ยิงที่ยิงจิ้วๆอ่ะ
พี่แพท พี่ขึ้นไปข้างบนใช่ปะเมื่อกี้ผมอัพโหลด
จะเล่าให้ฟัง
ผมเห็นพี่เบิร์ด
มันเป็นยังไง
กล้าเดินขึ้นไปด้วยนะ
ข้างบนใช่ปะพี่
ใช่
พี่เบิร์ดเป็นผีเชื่อผม
พี่เต้พี่เต้เมื่อกี้ตอนข้างล่างพี่เดินมากับ
ขอบคุณด้านนี้ด้วยครับต้องขอด้วยครับขอบคุณครับ
พี่อมยิ้มทำไมเนี่ย
แตงอยู่
ไฟไฟเริ่มดับแล้วพี่ซ่อมชิวอยู่กับ
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะผมทิ้งใบไม้อ่ะ
อ่ะผมพูดให้พี่กายละผมพูดให้พี่กายละ
มายืนอยู่ให้น้องกายเหมือนกันก้า
เฮ้ยเฮ้ยเต้เต้ฟังให้จบ
พูดให้พี่กายละ
แต่ว่าพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กไม่ได้ทำ quest อะไรเลยที่พี่ปุ๊กมา
คือคุณเอกอะตายแบบร้องไห้ผมได้ยินเสียงกรีดร้องมา
โอ้โหผมจะพูดพี่ปุ๊กซะหน่อยพี่ปุ๊กอย่างเงี้ย
หน้ายาน
แล้วคนที่
ผมอยากจะโอ้โห
ตายตามไม่หลับเอาไม่หลับ
ตอนที่เต้กำลังโหลดไฟล์อยู่นั้นพี่ได้แอบเฝ้าหน้าประตู
ใช่พี่
แอบเฝ้าหน้าประตู
เดินผ่านไปแล้วคือ
ผ่านไปกับใคร
ไม่ไม่ไม่เห็นใครเลย
อ้าว
แต่ว่าต้องเป็นคนที่อยู่
แสดงว่าพี่อยู่คนเดียวเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ย
พี่ปุ๊กอยู่ใกล้ตรงนั้นมาก
แพทเห็นศพเจมที่ห้องไหน
คุยกับใครวะเนี่ย
ใช่ไหม
พี่เบิร์ดเป็นแน่
เอฟมึงพลาดเหรอเพื่อน
เอฟส่วนตัวกับพี่นะเอฟ
พี่
เอาเฮ้ย
เดี๋ยว
เอาผมอ่ะ พี่เต้พี่เต้มันยังไงฝากด้วยนะ
เนี่ยผมบอกแล้ว
ผมพูดได้แค่ว่า สร้างตำนานใหม่อีกครั้งหนึ่งอีกแล้ว
อะไรกายพี่ทำอะไรให้กายเนี่ย
ตำนานไหน
โอ้
กูก็งงว่ากล้า
ไอ้เหี้ยเป็นรัวๆเลย
สวย
สวย
พี่กล้า เจมทำไมพี่เจมไม่เทขยะ
โอ้ my god
พี่กายล่าสุดอยู่ห้อง
เปิดเลย
ห้องกล้องปะ
เทขยะข้างบนอ่ะไอ้ห้อง
ใช่ปะพี่เอฟ
แล้วก็ไปเทข้างล่างต่อ
นี่ไง
ข้างล่างไม่เห็นเลย
พี่เอฟ
ไอ้ visual หรือเปล่า
นี่ visual อ่ะ
พี่เอฟ
เกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดผมเห็นพี่กายอยู่ห้องห้องกล้องอ่ะ
กล้ารู้ได้ไงเนี่ย
ผมอยู่กับพี่เอฟด้วย ล่าสุดอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้ว
อ่ะฮะ
ใช่แล้วผมก็วิ่งขึ้นมาจากข้างบนอ่ะห้อง med bay แล้วก็มาเนี่ยมาแก้ตรงนั้นใช่ใช่
สรุปมึงอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เจอศพที่ไหน
เอ่อห้องกล้องพอขึ้นในออกซิเจนอ่ะ คือแบบเหมือนแบบเอ่อ killer แบบพยายามเปลี่ยนเบนความสนใจให้เราไปด้านขวาใช่ไหมผมก็เลยเดินมาด้านซ้ายเพื่อมาหาศพแล้วผมก็เจอศพกาย
กายไม่สืบอีกแล้วว่ะ
พี่กายตายพี่
ผมว่าผมปวดละกาย
เจอเจมเจอตรงไหนนะ
เอ่อห้องกล้องครับ
พี่เบิร์ดพยายามฝ่าฝ่าวงล้อมออกมาพูดเพื่อถามคำว่าเจมเจอตรงไหนนะ
เจมเจอตรงไหนนะ
ใช่
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไม่เนียน
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดนี่มันเป็นคำของ impostor
พี่เอกทำ quest ขึ้น
เราตัดไปได้คนหนึ่งแล้ว เก่งมากพวกเรา
เต้ทำไมอ่ะฟุก
ทำได้ดีครับ
เว้
ไม่เจอไม่เจอใครเลย ใครอะพี่
เห็นไหมเห็นไหมมันเหลือ
ไอ้เจ
เดียวเดียวพี่เบิร์ดเป็นถูกแล้ว
ใครอยู่ในห้องอะ
อยู่ในนั้นกล้าเห็นใครเดินเข้าไปในห้องกล้องไหม
ผมจำไม่ได้ผมอยู่ทางซ้ายกับพวกพี่เนี่ย
ห้องก็มีพี่เอสอยู่ไม่ใช่เหรอ
ออกไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่พี่เอสหรือพี่เจมส์ผมผมไม่แน่ใจว่ะสีเขียวๆอ่ะ
ออกไปตอนไหน
ผมว่าผมเห็นสีเขียวๆอยู่เหมือนกัน
เอาเอาดีๆนะ
แต่ผมไม่แน่ใจอ่ะ
กันอยู่อ่ะดูกล้องอยู่พี่ดูกล้องอยู่เสร็จดูเสร็จปุ๊บนักล่าได้เข้ามาพอมีคนดูปุ๊บโอเคไม่อยู่แล้วลงข้างล่างแล้วครับ
พอฆ่าเสร็จก็ลงลงท่อไปข้างล่าง
ไม่ได้ลงท่อ
แล้วใครแล้วใครเข้าต่อนักล่าพี่เอส
คือพี่สงสัยเอฟตั้งแต่รอบแล้วนะ
พี่พี่พี่
ไม่ใช่พี่จริง
พี่ลีฟีบอกว่าอยู่ใกล้กับพี่ฟุกตรงนั้นใกล้ที่สุดแต่พี่
ก็ฟุกมาดูกล้องก็มาดูกล้อง
ใช่พี่ฟุกตายต่อหน้าผมเลยพี่
เอสคือตั้งแต่รอบแรกแล้วอะคือเห็นเอสเดินแปลกมากอะเดินแบบ
แปลกยังไง
เดินแบบชะงักชะงักช้างตรงโถงทางเดินอะเหมือนเฝ้าเหมือนเฝ้า
ไม่ได้เฝ้าบอกว่าให้มาเดินตามหน่อย ผม
พูฟพี่เอสเลยว่ะ
อิน ขอร้องล่ะ
จบแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ง่ายยังสงสัยก็ช่วยกันเนี่ย
นี่แน่
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ผมว่ามันไม่ใช่ละ
เหลือ ใครกล้าว่ามาเหลือใคร
พี่เอก พี่เอกผมว่ามันไม่ใช่ละตอนแรกก็พี่เบิร์ดไปแล้วอันนี้ก็พี่เอสไปแล้วนะพี่
กล้าถ้ากล้าจะสงสัยพี่กล้าถามโปเต้ก่อน
เฮ้ยคนจะเป็นใครอ่ะ
ไม่ใช่พี่กับแพทแน่นอน
พี่เอก
ศพนั้นเราอยู่หน้าห้องกันไม่ใช่เหรอกล้า
แล้วพี่เอกปูเต้
เออแต่ถ้ามองมองมุมกลับดูดีๆนะพี่ถ้าฆาตกรเหลือสองนี่เราจบเลยนะ
พี่ว่าเหลือหนึ่งกล้าเชื่อพี่ดิ
พี่เอกหรอ
อ๋อในในห้องใช่ป่ะในห้องฆ่าแล้วโอเคโอเคโอเคเข้าใจละ
อยู่ในนั้นแหละใครก็ไม่รู้ที่อยู่ในห้องกล้อง มันคือใครกันนะ
พี่เจมส์
พี่เอกพี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมไม่บอกวะพี่ เหี้ย ยากสัตว์อ่ะ เหี้ยยากจริง เดี๋ยวปิดประตูทำไมเนี่ย เชี่ยต้องไปข้ามอ่ะผมบอกเลยผมต้องไปทำ quest ก่อน
พี่โปเต้
ตรงไหนพี่
เป็นพี่โปเต้กับพี่เอกจริงๆเหรอเนี่ย
เดี๋ยวน้องแพทไปเจอศพตรงไหนบอกพี่ก่อน
พวกผมพูดกันเอง
ที่แป๊กไฟ
ที่ปลั๊กไฟเหรอ
ใช่
ที่ปลั๊กไฟ ก็เหลือ เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้เราเดินกันสามคน
ใช่
เล่ามาเลยดีกว่าน้องแพทเล่ามา
ใช่พี่อยากฟังเรื่องตลก
หนูมาเลื่อนไฟใช่ไหม
แต่ผมว่ามีคนที่เงียบที่สุดแหละตอนเนี้ยพี่ขอร้องล่ะ
แพทแพทแพท
โหวตได้ถูกด้วย
ขยะนะระวังนะ
แต่ตอนไฟดับอ่ะหนูเห็นแค่พี่เอกหนูไม่เห็นพี่โปเต้เพราะว่าหนูอยู่ไอ้ตรงมุมที่ต้องเลื่อนหัวจรวดอ่ะ
ไม่เห็นได้ไงแพทยืนกับพี่เลย
หนูบอกเห็นพี่หนูเห็นพี่แต่ไม่เห็นพี่โปเต้ไง
ใช่เมื่อกี้พี่แอบอยู่ในท่อไงล่ะแพตตี้
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เป็นคนพี่ขอร้องล่ะ
หนูไม่แน่ใจ
อะไรกันวะเนี่ย
มันมีคนโดดท่อได้หนีถ้า
แต่ไอซีนนั้นคือคือถ้า killer เหลือสองคนมันควรจะจบไปนานแล้วไม่ใช่หรอ
killer เหลือเหลือคนเดียว
เหลือเหลือคนเดียวใช่แล้วมัน
แล้วเรามาสงสัยกันเอง
ไม่ใช่กล้าไม่ใช่กล้าไอตอนนั้นน่ะไม่ใช่กล้า
ไม่ใช่หนู
กล้าอยู่หน้าประตูกับเรา
ใช่เออใช่ใช่
ผมอยู่ทุกรอบที่อยู่กับพวกพี่
ใช่
คนที่พูดหนูได้
พี่อย่าอย่านัวผม
เหลือใครวะ
กล้าพี่ขอโทษ
พี่
นี่ไงน้องแพทพยายามโหวตกล้า
ใช่เลย
ไม่
ใช่เลยมันถูกต้องแล้ว
เออ
ถูกต้องแล้ว เย้
วิ่งพี่วิ่งวิ่ง
And then if you watch the decompression valve, it pulls back and then
ถ้างั้นก็เหลืออยู่คนเดียวแล้วล่ะ บอกแล้วว่ามันเหลืออยู่คนเดียวกล้าเต้เต้
ผมบอกพี่แล้วว่าผมสงสัยพี่เจมมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่กล้าจริงๆช็อตช็อตนั้นน่ะช็อตนั้นคือพี่เห็นเลยว่ากล้าอยู่กับพี่ตรงที่คุณฟุกตายอ่ะในห้องกล้องอ่ะ
ตรงห้องกล้องใช่ผมเห็น
ใช่แล้วแล้วแล้วถ้าคิดดีๆซีนนั้นน่ะมันมีเจมอยู่ในห้องดูกล้องจริง
ไอตอนนั้นผมผมไม่ชัวร์ว่าเป็นพี่เอ็นหรือพี่เจมอะ
กล้ากล้าโหวตใครเหรอ
ผมโหวตพี่นี่แหละ
จริงเหรอ
เอ๊ะแค่ถามพี่ผมสงสัยพี่ตั้งแต่ต้นละ
ไอ้เจมส์มึงลองเล่าเหตุการณ์ฝั่งมึงดิ
กูไม่มีเหตุการณ์เลยนะคือจบแล้วมวลมนุษยชาติตอนนี้บอกแล้ว
ๆไม่จริงไม่จริงเจมส์
ผมโหวตตัวเองด้วยผมลาก่อน
เอานะแต่มันไม่ใช่กล้าจริงๆอ่ะ
ผมอยู่กับพวกพี่ตลอดอ่ะ
พี่ไม่รู้ว่าเจมส์เป็นไหมแต่พี่รู้ว่ากล้าไม่ได้เป็นน่ะ
ผมว่าถ้าสมมติว่าพี่เบิร์ดไม่ได้เป็นแต่กล้าเป็น killer ที่กินเจเพราะว่ากล้าเดินแปลกมากเลยพี่
แต่แต่แต่ แต่พี่เบิร์ดโดนนัวไปตั้งแต่แรกแล้วแล้วศพในห้องกล้องนั้นใครจะเป็นคนฆ่า
อาจจะเป็นพี่อาลีฟีนผมว่าพี่อาลีฟีนกับกล้าเป็น
ใช่เหรอพี่
กล้า quest ล่าสุดกล้าทำอะไรมา
quest ยิงปืนขวาบนครับ
กล้าไปตอน
ขวาบน
ใช่ตอนที่แย่พวกพี่ไอ้ที่โดนล็อกอ่ะจำได้ปะไอ้โดนล็อกอ่ะเรียบร้อย
เอาชนะแล้วใช่ไหมเราชนะแล้วกล้ายังไง
กล้ากินเจเนี่ยพี่เอ
แล้วเจียวว่าแล้วเจียว
ว่าแล้ว
เอก
ผมคุ้มกับเพชรมาตั้งนาน
ผมไม่เคยรู้สึกภูมิใจในตัวพี่เอกเท่าวันนี้มาก่อน
อะไรวะเนี่ยกูก็เชื่อมึงจนหมดหัวใจ
พี่เอกขอบคุณเจมส์นะครับดูแลดาวผมครับ เดี๋ยวโดนพี่โอเต้ฆ่าว่าแล้ว กลัวเลย ตอนแรกผมไม่จะแบบกดโหวตแล้วก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นผมไม่มีทางที่จะเป็นสามรอบได้ผมน่าจะกดไปเลยว่ะอะไรวะเนี่ย ทำบาปทำกรรมมาเยอะไง
มายืนเรียงกัน
บรู
เจอกัน
พี่ฟุกอุกอาจจังวะ พี่ฟุกอุกอาจเหลือเกิน เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย กี่ศพแล้วพี่เมื่อกี้
โอ้หมายข้อสี่ศพเลยเหรอ
พี่เบิร์ดหรือเปล่า
สี่เลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่เลยเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้ห้องไฟนั่นเรานั่นเราเห็นกี่ศพอะพี่
ถ้าตรงนี้โหวตพี่เบิร์ดได้เลย
ผมว่าพี่เบิร์ดใช่ผมว่าพี่เบิร์ด
คนที่ฆ่าอย่างบ้าคลั่งเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอบนี้คืนเราพี่เบิร์ดก่อนดีกว่า
โอเคพี่เบิร์ด
แต่พี่เบิร์ดอยู่อยู่ตั้งแต่แรกแล้วใช่ปะพี่พี่เจมส์
ใช่ใช่
ไม่ใช่ฉันมาเปิดไฟเอาอย่างนี้
เปิดไฟคนแรก
ใช่คือไฟมันดับฉันมาเปิดไฟแล้ว
พี่เปิดนานปะพี่เปิดนานปะ
ไม่นานสิกดสามวิติ๊ก
เปิดหรือปาดเอาดี
นี่ไงฉันโดนนวยอีกแล้ว
ว่าแล้ว
พี่เอกไม่ยอมเดินขึ้น
พี่ฟุก พี่อุกอาจจังอะ
กล้าหรือคุณฟุกเนี่ยที่เริ่มแบบว่าฆ่าบ้า
พี่ฟุกเลยพี่พี่ฟุกเลย
ฉันเสียใจมาก
ดูเดือด กูวิ่งบนเลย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 
นึกว่าทำไมไวขนาดนี้วะ
ไม่กล้ากำลัง save คิว cooldown พี่เพราะถ้าสมมติกดเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมกำลังอธิบายเกี่ยวกับทุกๆอย่างให้พี่ๆทุกคนได้ฟังนะครับว่าผมไม่ได้เป็นนะพี่นะผมไม่ได้เป็นแน่ๆผมไม่มีทางที่จะเป็นสองรอบสามรอบสี่รอบ
ใช่ไหม พี่แกฟุกโหวตตามผมไหมเนี่ยผมโหวตสี
คือกล้าอยากไปนอนแล้วเหรอหรือไง
ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้เป็นจริงๆผมมาบอกผมมาบอกว่าผมบริสุทธิ์ที่สุด
กล้าแล้วกันนะ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่
ก็พูบ
เอ้า
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย ดีแล้วเว้ยเราจะได้เครดิตกลับคืนมาโอเคไหมนี่คือสิ่งที่เราวางแผนไว้แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเราเป็น impostor แล้วเรากดอย่างนั้นอ่ะเราจะโดนโหวตออกซึ่งมันไม่ใช่เราต้องเอาเครดิตเราคืนมานะ
เอาละเจอกัน
เจอกัน
เอาอีกเยอะเหรอ
ไม่นะ
เกมเมื่อกี้ผมไม่ได้กด
อยากคุย
ผมกดก่อนเลยเพราะผมเป็นคนเริ่มใช่ไหมเกมเมื่อกี้
อ่ะฮะ
แล้วผมก็จะบอกพวกพี่อีกครั้งหนึ่งว่า ผมไม่ได้เป็นนะโอเคนะพี่ผมขอร้องล่ะ
จัดเลยนะ
จ้าพี่ พอแล้วให้ผมได้เล่นเถอะ ผมนั่งซอยมา โอเค สองคนเลยนะ
เอ๊หรือว่ายังไงนะ
แปลกสองคนนะ
ที่ไหนกันอ่ะ
นี่คือเธอเป็นจริงๆเหรอเนี่ย
ตอนไหนวะเนี่ย
คืออะไรวะตายกันหมดยาแล้ว
เออตรง
เอ้า
ต่อไปนี้จะไม่มีใครให้เครดิตกล้าอีกแล้ว ถ้ากล้าทุบอีกกล้าโดนโวยเพราะแมสเตอร์
ที่ยืนโหลดไฟล์แบบโคตรนาน
พี่อุตส่าห์บอก stream ว่าพี่จะให้น้องเล่นนาน
เธอ
โอ้ my god โอ้ โอ้ my god
ไม่มีโอกาสได้สืบเลย
ใช่
อย่างนี้เราต้อง
ดับเบิลคิว
ตบตุ่มรัวๆพี่เราต้องตบตุ่มรัว
เอาอีกแล้ว
กดตุ่มรัว
ตกปุ่มรัว
ฆ่าซะเลยคนตาย